ากากผ้าขาวม้า ถอดหน้ากากครับ
เฮโอ้ยเฮโอ้ย ชมนารีกระจาง
ส่วนใหญ่ทายว่าเป็นรุ่นใหญ่กันหมดเลย รุ่นใหญ่หรือรุ่นใหม่
พี่เอ้ย
ได้เวลาแล้วครับหน้ากากผ้าขาวม้า ถอดหน้ากากครับ เห็นมือแล้ว
เฮ้ยขาวจั๊วเลย
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยผมสั้น
ขอเสียงปรบมือกับพี่ก้อยศรัญญา
เฮ้ย
รุ่นใหญ่จริงครับ สวัสดีพี่ก้อยอย่างเป็นทางการนะครับผม
โอ้โหหล่อมาเลย
คุณแม่ผมอ่ะชอบเพลงพี่ก้อยมากแล้วมีเทปเต็มบ้านไปหมดเลยสมัยเทปคาสเซ็ตอ่ะ แล้ววันนี้แล้วคือมานี่ยังสวยอยู่เลยครับ สวยมาก
สวยมากๆเลยค่ะถอดหน้ากากออกมานะคะ ลูกสาวก็อยากจะขอโทษคุณแม่ด้วยที่พูดจาไม่เพราะนะคะ
เปลี่ยนน้ำเสียงเลยอ่ะ เสียงสองมาเลย
อยากรู้ว่าตอนที่อยู่ภายใต้หน้ากากแล้วพี่ก้อยเต้นน่ะ อันนี้คือไม่ใช่ตัวตนใช่ไหมคะ
จะบอกว่านี่แหละตัวตน
เฮ้ย
จริงเหรอพี่ก้อย
ค่ะจริงๆแล้วก็ไม่ได้หวานเหมือนกับเพลงแต่จริงๆเป็นคนแบบนี้ค่ะ
โอ้เราไม่เคยรู้เลยอ่ะไม่เคยรู้เลย
อึดอัดไหมครับพี่ก้อยในการร้องเพลงใต้หน้ากาก
จริงๆแล้วก็ไม่อึดอัดนะมีความสุขด้วยซ้ำนะคะว่าเราได้ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่เคยทำแล้วก็เรารู้สึกว่าคนไม่ได้เจอเราคนที่รักเสียงเราอะไม่ได้เจอเรานานแล้ว แล้วก็เวทีนี้เป็นเวทีที่เหมาะสมที่พวกเขาจะเห็นเราในรูปแบบที่แปลกไปให้หายคิดถึงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรู้สึกว่าการที่ทำให้คนที่รักเสียงศรัญญาหรือแฟนคลับของศรัญญาเนี่ยได้หายคิดถึงเราก็มีความสุขแล้วความสุขก็คือเราสร้างคุณค่านั้นให้กับคนอื่นไม่ใช่ให้ตัวเรา
โอ้โหสุดยอด สุดยอด
ผมว่านี่คือศิลปินอ่ะ
ทำไมต้องเป็นผ้าขาวม้าคะ
ชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นภูมิปัญญาไทยแล้วก็จริงๆแล้วชีวิตประจำวันชอบใช้ผ้าขาวม้าอยู่แล้ว
พี่ก้อยผ้าขาวม้าผู้ชายเขาใช้กันไม่ใช่เหรอพี่
เอาก็ที่ฉันชอบอ่ะ ชอบก็คือใช้ได้สารพัดเลยว่าหนุนนอนอาบน้ำแล้วเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ขึ้นเวทีสวยๆแบบนี้ก็ได้ด้วยอะค่ะ
เนี่ยใช่สวยจริง
ขอฟังเสียงพี่ก้อยในเพลงพี่ก้อยจะดีกับพวกเราทุกคนมากเลย
ยินดีค่ะ
จริงๆแล้ว ตอนที่ The Mask ติดต่อมาก็คิดอยู่นานทีเดียวนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ารายการเขาสนุกอะถ้าเรามาเราเป็นคนซีเรียสนิดนึงเราอาจจะทำให้รายการเขาไม่สนุกแต่ว่าจะบอกทุกคนว่าเราก็ต้องผสมกันให้ดีด้วยนะคะ เรียกว่าชีวิตกับความบันเทิงเนี่ยก็ถ้าเราจะมุ่งไปสู่จุดหมาย ใด ระหว่างทางอย่าลืมแวะ ชมดอกไม้และเก็บดอกไม้ด้วยนะคะ
อิ่มเอม อิ่มเอมจริงๆครับ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับน้องๆที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะก็แค่เห็นว่าน้องๆแค่กรี๊ดกร๊าดเรารู้สึกว่า สิ่งนี้มันมีค่าสำหรับ ชีวิตแล้วก็เป็นกำลังใจอย่างมากที่อย่างน้อยเราเรียนรู้ว่าเรามีกันและกันอยู่เสมอนะคะพี่ก้อยรักนะคะ
ขอเสียงปรบมือกับพี่ก้อยศรัญญาครับ